สวัสดีค่ะมาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ Preeya Channel ค่ะพี่น้องมื้อนี้สิพามาเฮ็ดกับข้าวค่ะเมนูมื้อนี้เป็นเมนูง่ายๆค่ะพี่น้องจะทามาทำขาหมูพะโล้ค่ะพี่น้องนะคะส่วนผสมต่างๆก็จะมีอุ้ย ขอโทษขออภัยหลายค่ะขาหมูหั่นเป็นชิ้นมาแล้วนะคะพี่น้องแล้วก็จะมีคากิซื้อคากิต่างหากมาเพิ่มอีกแล้วค่ะขาหมูหนึ่งขาค่ะแล้วก็จะมีกระเทียมแล้วก็พริกไทยนะคะพี่น้อง โป๊ยกั๊กอบเชยรากผักชีค่ะอันนี้คือเครื่องพะโล้ของเรานะคะพะโล้ของเราจะไม่ค่อยเน้นเครื่องเท่าไหร่นะคะพี่น้องเพราะว่าอยู่นี่เพิ่นบ่มักกินมันแห้งนะคะพี่น้องส่วนขาหมูล้างทำความสะอาดแล้วเรียบร้อยนะคะมาค่ะทีนี้เรามาทำการต้มกันค่ะบ่ฮู้ว่ามันสิเบิดหม้อบ่นะคะพี่น้องเพราะว่าเราไปซื้อคากิมาเพิ่มอีกสองชิ้นค่ะหลังจากนั้นค่ะพี่น้องเฮาบ่ต้องทานให้น้ำเดือดค่ะเราจะเอาขาหมูลงไปเลยค่ะ เพื่อที่จะให้เดี๋ยวเราขยับกล่องก่อนเลยค่ะพี่น้อง ขาหมูเขาค่อยๆเปื่อยขึ้นไปค่ะ อย่างนี้เลยค่ะ พี่น้องแขนเลี้ยวสีบังนะคะ นี่ค่ะอันนี้ไม่มากกับขาขาเขาค่ะพี่น้องแต่ว่าที่เหลือนี่คือเราซื้อเพิ่มค่ะ หลังจากนั้นก็จะใส่ลงไปเรื่อยๆเป็นอย่างคือต้องซื้อเพิ่มเพราะว่าเขาใส่แต่ของเขานะคะพี่น้องตัวหนังมันบ่มีความเหนียวนะคะบ่มีความเหนียวความ แบบว่าขุ่นๆนะคะพี่น้องเพราะเราใส่ขาหมูน้อยนะคะยังก็เลยเพิ่มคากิอีกหน่อยนึงค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะเติมน้ำลงอีกหน่อยนึงให้ท่วมค่ะ ที่เยาบ่ใส่น้ำให้มันหลายแต่ตอนแรกเพราะว่าบ่มั่นใจว่ามันสิเบิดหม้อบ่นะคะพี่น้องก็เลยใส่แค่พอโยโย่ค่ะหลังจากนั้นค่ะใส่กระเทียมพริกไทยลงไปค่ะ ตามด้วยโป๊ยกั๊กอบเชยรากผักชีผู้ใดมีผ้าขาวห่อก็ห่อได้ค่ะพี่น้องแต่ว่าเย้าบ่มีนะคะก็เลยจะใส่อย่างนี้ไปเลยค่ะนี่ค่ะบางคนเพิ่นก็จะใส่ใบเตยนะคะเพิ่มความหอมเพิ่มหยังสิค่ะแต่ว่าสำหรับเยาไม่ต้องค่ะแค่นี้เอาอยู่เลยค่ะพี่น้องนะคะเน้นพริกไทยเนจักนิดนึง ใส่อีกค่ะ นะคะรากผักชีมีเยอะกว่านี้ก็ใส่ได้เยอะค่ะแต่เยาไม่มีค่ะมีแค่นี้นะคะพี่น้องสามหลักนะคะหลังจากนั้นค่ะค่อยๆเคี่ยวไปเรื่อยๆให้หม้อเข้าเดือดแล้วก็ช้อนฟองไปค่ะ ช่วงที่เข้ารอน้ำเดือดค่ะใส่เกลือลงไปหนึ่งช้อนชาค่ะพี่น้องไม่ต้องกลัวว่าสีเข้มค่ะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะใส่พวกซีอิ๊วอะไรลงไปอีกอยู่ค่ะใส่เกลือลงไปเพื่อให้ตัวเกลือเข้าไปกับขาหมูค่ะมันจะได้มีรสชาติเพิ่มขึ้นนะคะพี่น้องนี่ค่ะส่วนผักแกมนะคะของเราก็จะเป็น เอ่อคะน้าค่ะพี่น้องที่จริงเขาจะกินกับคะน้ากับ ผักกาดเปรี้ยวนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวผักกาดเปรี้ยวนี่อย่าบ่มั่นใจว่าเจ้านายเราสิกินบ่นะคะถ้าบ่กินก็สิบ่เฮ็ดแต่ว่าที่กินคู่กันก็คือคะน้ากับผักกาดเปรี้ยวนะคะที่เราตุ๋นกับน้ำพะโล้ค่ะให้มันนุ่มนะคะแต่ว่าเดี๋ยวรอดูอีกทีนึงด้วยค่ะพี่น้องถ้าบ่กินนะคะผักกาดเปรี้ยวไม่กินเราก็จะเอาแต่ยอดคะน้านะคะลวกว่างให้เพิ่นแค่นั้นนะคะพี่น้องกับน้ำส้มพริกดองนะคะ ผู้ใดมักกระเทียมมักบักพริกกินได้เบิดค่ะพี่น้องกับข้าวขาหมูนะคะ เป็นเมนูที่วิธีทำบ่ยุ่งยากแต่ให้เสียเวลาในการเคี่ยว ของเย้านี่ยิ่งต้องเคี่ยวเป็นวันเป็นมื้อเลยค่ะ เพราะว่ามีแต่ผู้เฒ่าอยู่นี่ค่ะ พี่น้องเฮ็ดยากกินยากนะคะ ก็ต้องรอให้เขาเจ้า เคี่ยวจนว่าสิเปื่อยให้เพิ่นกินได้นะคะ พี่น้อง หลังจากเคี่ยวมาเรื่อยๆจนหม้อเดือดนะคะ ให้รีบช้อนฟองเลยเด้อค่ะ พี่น้องว่าซั่นเดี๋ยว ฟองมันแตกจะทำให้น้ำพะโล้เราขุ่นนะคะบ่สวยงามบ่น่ากินค่ะ นี่ค่ะ พอเราเคี่ยวไปถ้าเราไม่ช้อนฟองออกค่ะ ฟองเราก็จะแตกไปกับน้ำนะคะ มันจะเฮ็ดให้ บ่แซ่บค่ะพี่น้องมันจะขุ่นแล้วก็จะมีความเหม็นสาบของกระดูกหมูเอ้ยของขาหมูนะคะ ขาหมูนี่เขาไม่ได้ซื้อสดๆมากนะคะ พี่น้องแบบว่าจากเขียงเลยค่ะ เราซื้อแบบในห้างที่เขาแบบว่า เอามาวางไว้นะคะเขาก็บ่ฮู้ว่ามันจากมือจากเว้นนะคะ มันจะมีกลิ่นเหม็นสาบเหม็น เหม็นแบบว่า เหม็นเหม็นสาบสาบหมูอะค่ะ พี่น้องบอกก็ถึงนะคะ ทีนี้เราก็ต้องทำการช้อนออกแบบนี้ค่ะ ช้อนได้หลายๆแห้งดีค่ะ พี่น้อง นี่ค่ะ แบบนี้เลยค่ะ ช้อนไปเรื่อยๆค่ะ พี่น้องจะถามว่าขาหมูหม้อนี่กินได้จักมื้อนะคะ ประมาณ ถ้ากิน ได้สามมื้อนะคะ พี่น้องกินเฉพาะคาบเดียวด้วยค่ะ คาบเดียวนี่สิกินได้สามมื้อ นะคะ วันละคาบนะคะ พี่น้องจะสบอกที่ไหนให้พี่น้องเข้าใจ ที่จังถ้ากินแรงสิก็กินได้สามแรงค่ะ พี่น้องนะคะ <laughs> คือคนที่บอกยังฟังยากเลยพี่น้อง นะคะ หลังจากนั้นค่ะ เราก็เคี่ยวไปเรื่อยๆค่ะ ให้ขาหมูเรานุ่มเปื่อยนะคะ พี่น้องช่วงนี้จะเติมน้ำอีกก่อนเพราะว่าหูซึกว่ามันบ่ถ่วม นะคะ นี่ค่ะ ให้มันถ่วมขาหมูเลยค่ะ หลังจากนั้นค่ะเดี๋ยวก็จะปรุงรสไปเลยค่ะ พี่น้องยกเว้นน้ำตาลนะคะยกสิบใส่แต่ว่ายกใส่พวกซีอิ๊วใส่ผงปรุงรสเอียงไปเลยค่ะ เพื่อให้มันเข้าไปในตัวขาหมูค่ะ นะคะ ประมาณนี้เลยค่ะ ใส่ไปสองช้อนด้วยค่ะ เพราะว่ามันต้องรสชาติเข้มข้นค่ะ หลังจากนั้นค่ะ ใส่ซีอิ๊วขาว นี่ค่ะ หลังจากนั้นอย่าผุ่งเอาเลยเลยค่ะอย่าสิโบแบบว่ากะนะคะ พี่น้อง บริตวงใส่ทับพี่ยังสิค่ะ แต่ซีอิ๊วดำเยาตวงเพราะว่าเราไม่ต้องการให้มันเข้มเกินไปค่ะ ค่ะ สักหน่อยนึง ทัพพีครึ่งนะคะ เอาละค่ะพี่น้อง หลังจากนั้นเด้อค่ะเดี๋ยวเราจะเคี่ยวไปเรื่อยๆจะประมาณหนึ่งชั่วโมงค่ะพี่น้องหนึ่งชั่วโมงจริงๆนะคะเคี่ยวไฟอ่อนๆกลางๆหนึ่งชั่วโมงเดี๋ยวเราค่อยจะมาเติมน้ำตาลนะคะพี่น้องน้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลทรายเพื่อที่จะให้มันเข้าไปในตัวขาหมูค่ะ หลังจากเติมน้ำตาลแล้วยักษ์เคี่ยวอีกจะสามสิบนาทีกลายเป็นว่าหนึ่งชั่วโมงครึ่งทั้งหมดนะคะพี่น้องค่อยสิกินได้ค่ะนะคะพี่น้องเอาละค่ะช่วงนี้บ่มีหยังค่ะจะสุดคอยช้อนฟองออกนะคะฟองอากาศอย่างนี้ค่ะช้อนออกเรื่อยๆค่ะยืนเฝ้าจังซี่ละค่ะพี่น้อง ชั่วโมงนึงนี่สิยืนเฝ้ามัน นะคะเฮ็ดหยังแน่เฮ็ดนู่นเฮ็ดนี่แน่ก็คอยมาช้อนฟองออกจังซี่ละค่ะพี่น้อง จนครบนะคะเพราะว่ายิ่งเคี่ยวไปน้ำมันยิ่งออกฟองยิ่งออกค่ะพี่น้องถ้าเฮาบ่ตักนี่สิขุ่นบ่เป็นตะกินนะคะพี่น้องเราจะเหม็นสาบนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องช้อนฟองออกเอาละค่ะประมาณหนึ่งชั่วโมงเดี๋ยวเรามาพบกันอีกรอบหนึ่งมาดูว่าหลังจากเคี่ยวไปแล้วจะเป็นจังใดค่ะมันสิยุบลงบ่หรือสิหล่นหม้อคือเก่าค่ะ เอาละค่ะพี่น้องหลังจากที่เคี่ยวมาได้หนึ่งชั่วโมงค่ะทีนี้เราจะมาใส่น้ำตาลนะคะน้ำตาลของย่าหนิจะใส่สองแบบค่ะแบบแรกก็คือน้ำตาลปี๊บค่ะพี่น้องเป็นอย่างที่ต้องใส่สองแบบเพราะว่าน้ำตาลปี๊บมันจะให้ความหวานแบบว่า หวานแบบเนียนๆหวานแบบ นุ่มนวลนะคะพี่น้องแต่ว่าส่วนน้ำตาลทรายมันจะให้ความหวานแบบโดดเลยค่ะ นะคะเดี๋ยวก็จะใส่น้ำตาลปี๊บหนึ่งช้อนพูนๆแล้วก็น้ำตาลทรายสอง ช้อนโต๊ะ นะคะพี่น้อง สำหรับความหวานนี่ให้พี่น้องกะเอาเลยค่ะมากหวานมากหวานหน่อยแล้วแต่เฮานะคะพี่น้องแต่อย่างนี้เขาจะกินเค็มหวานนะคะออกเค็มๆหวานๆแน่กินกับผักกาดเปรี้ยวหรือว่าน้ำส้มพริกดองสินะคะพริกตำ เขาจะสิมักกินสัตว์นะคะ นี่ค่ะ ขาหมูย่อก็เริ่มเปื่อยขึ้นแล้วค่ะพี่น้อง เอาละค่ะเดี๋ยวเย่าขออนุญาตชิม ชิมน้ำอีกสักนิดหนึ่งสมมติได้ชิมความหวานนะคะจะชิมความเค็มก่อนเพราะว่าหวานนี่เพิ่งใส่น้ำตาลนะคะจึงได้กับบ้านได้ออกแล้วค่ะ อืมความเค็มนี่ยังอ่อนอยู่นะคะพี่น้องเดี๋ยวเย่าขอเติมอีก ซีอิ๊วขาวอีกหนึ่งทัพพีค่ะ โอเค ซ้ำนี่นะคะพี่น้องหวานเริ่มมีปลาแหลมนิดๆนะคะแต่ว่า หลังจากน้ำตาลมันละลายแล้วมันสว่างจัดกว่านี้นะคะพี่น้องหลังจากนี้ค่ะยายจะเคี่ยวไปอีกสามสิบนาทีถึงหนึ่งชั่วโมงนะคะเดิมในเคี่ยวมาแล้วหนึ่งชั่วโมงค่ะพี่น้องแต่ว่าอยู่นี่เขาจะกินแบบเปื่อยแบบเอาเข้าปากละลายเลยค่ะเดี๋ยวจะลองเคี่ยวไปอีกสามสิบนาทีนะคะถ้ายังบ่ทันได้เปื่อยอยู่ก็จะเคี่ยวอีกค่ะมันถึงหนึ่งชั่วโมงค่ะพี่น้องนะคะเราค่อยมาเบิ่งกันค่ะเดี๋ยวจะจัดใส่จานให้เบิ่งเพราะว่าหลังจากนั้นไม่มีอะไรเลยค่ะแค่ชิมรสที่ถูกปากเรานะคะพี่น้องอาจจะมีเค็มมีหวานมีนัวหรือจังไดแล้วแต่เฮาค่ะ ค่อยมาสับใส่จานกันนะคะพี่น้องนี่ค่ะ มันเฮ็ดง่ายง่ายพี่น้องเขาขาหมูหรือขาหมูพะโล้แต่ว่ามันอาศัยแค่เฮาเคี่ยวใช้เวลาโดนเกินไปนะคะ อยู่นี่ก็ใส่เตาแก๊สเพราะว่าเตาถ่านนี่บ่สามารถจุดไฟได้เลยเพราะว่ามันอยู่ในละแวกชุมชน คนไทยเพิ่นบ่ชอบกินควันกินอีหยังจังซี่นะคะ พี่น้อง ก็ต้องยอมเปลืองแก๊สแหน่หน่อยนึงนะคะ พี่น้องเอาละค่ะเดี๋ยวเฮ็ดแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวเขามาเบิ่งกันอีกรอบนึงจ้าเอาละค่ะพี่น้องขาหมูพะโล้ค่ะ หลังจากเคี่ยวไปทั้งหมดหนึ่งชั่วโมงครึ่งค่ะเราก็จะได้ขาหมูที่เปื่อยนุ่มค่ะรสชาติจะออกหวานเข้มนัวแซ่บนะคะแล้วก็จะมีคากิค่ะพี่น้องเอามาให้เบิ่งชิ้นหนึ่งก่อนนะคะนี่ค่ะพี่น้องกินทั้งหนังกินทั้งเอียงได้เบิดเลยค่ะพี่น้องแต่ว่าค่อนข้างสิอ้วนแน่เนาะค่ะแต่ว่าความแซ่บก็อยู่ที่หนังนี่แหละค่ะพี่น้องแก้มด้วยยอดคะน้าลวกค่ะพี่น้องแล้วก็น้ำส้มนะคะน้ำส้มพริกตำเป็นอันนี้จะต้มเลยค่ะพี่น้องตำแล้วก็ไปต้มมันก็เลยเป็นฟองอากาศสินะคะแล้วก็อันนี้ค่ะผักกาดดองค่ะที่ตอนแรกที่ว่าสบได้เฮ็ดนะคะแต่ว่าจะได้ว่าเซนสกินค่ะหั่นผักกาดดองเป็นเส้นฝอยๆอย่างนี้ค่ะต้มกับน้ำพะโล้ค่ะแต่ว่าเฮาอย่าใส่แต่น้ำพะโล้ล้วนนะคะพี่น้องเนี่ยมันจะเข้มเกินไปเพราะว่า ผักกาดดองก็มีความเค็มความเปรี้ยวอยู่แล้วค่ะใส่น้ำพะโล้สองทัพพีแล้วก็น้ำเปล่าอีกสามทัพพีค่ะเคี่ยวไปจนเปื่อยนุ่มค่ะแล้วก็จะได้เอามากินกับนะคะหรือผู้ใดมักกระเทียมมักบกพริกใส่ได้อีกตามใจเจ้าของเลยนะคะพี่น้องนี่แหละค่ะเป็นเมนูเฮ็ดบ่ยุ่งยากแต่เฮ็ดเสียเวลาเคี่ยวนะคะพี่น้องขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เขามารับชมค่ะมากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ขอบคุณกำลังใจดีๆเด้อค่ะพี่น้องมาค่ะเอาเขาเอาหน้ามาค่ะพี่น้องมากินขาหมูพะโล้ด้วยกันแซ่บๆจ้า